ตดเหม็น ตดบ่อย เป็นอันตรายหรือไม่ การตดหรือผายลมเกิดขึ้นได้ตั้งแต่วันละ หกถึงยี่สิบ กว่าครั้ง และมักเกิดขึ้นหลังจากรับประทานอาหารเป็นปกติ โดยไม่ได้ทำให้เกิดอันตรายใดๆ แม้จะมีการกลั้นผายลมก็ตาม ซึ่งบางครั้งแก๊สอาจถูกขับผ่านออกมาโดยไม่รู้ตัว ในปริมาณเพียงเล็กน้อย และไม่ส่งกลิ่น แต่การรับประทานอาหารบางชนิดเช่น อาหารที่มีสารซัลเฟอร์หรือมีแบคทีเรียที่สร้างแก๊สมีเทนหรือไฮโดรเจนซัลไฟด์ก็อาจส่งผลให้ลมที่ผายออกมามีกลิ่นเหม็นได้ ทั้งนี้ความถี่หรือลักษณะการผายลมที่ผิดปกติ ไม่มีข้อบ่งบอกอย่างแน่ชัด การสังเกตอาการด้วยตนเองจึงเป็นสิ่งที่พอจะทำได้ในเบื้องต้น โดยควรไปพบแพทย์เมื่อการผายลมเริ่มรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น ผายลมมีกลิ่นเหม็นบ่อยครั้ง หรือในกรณีที่มีอาการใดๆต่อไปนี้ปรากฏร่วมด้วย เพราะอาจแสดงถึงปัญหาสุขภาพร้ายแรง ปวดท้องและท้องอืดต่อเนื่องเป็นเวลานาน มีอาการท้องเสียหรือท้องผูกเกิดขึ้นซ้ำๆ น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ กลั้นอุจจาระไม่อยู่ มีเลือดปนในอุจจาระ มีอาการบ่งบอกถึงการติดเชื้อเช่น ไข้สูง หนาวสั่น อาเจียน ปวดกล้ามเนื้อ หรือปวดข้อต่อเป็นต้น วิธีรักษาเพื่อลดแก๊สในระบบย่อยอาหาร การมีแก๊สในระบบย่อยอาหารมากเกินไปนั้น ยังไม่มียาสำหรับรักษาให้หายอย่างเด็ดขาด มีเพียงยาบางชนิดที่อาจช่วยลดอาการอาหารไม่ย่อย ซึ่งมีขายตามร้านขายยาทั่วไปเช่น หนึ่ง อัลฟากลูโคซิเดส ตัวยาประกอบด้วยเอนไซม์ที่จะช่วยย่อยสลายคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ในอาหารจำพวกถั่ว ธัญพืช และผักหลายๆชนิด ให้กลายเป็นน้ำตาลที่ย่อยง่ายขึ้น โดยรับประทาน สองถึงสาม เม็ดก่อนมื้ออาหาร ทว่าอาหารเสริมชนิดนี้จะไม่เห็นผลในกรณีที่แก๊สเกิดจากเส้นใยอาหารหรือแลคโตส สอง เอนไซม์แลคโตสสามารถช่วยย่อยแลคโตสในนม สำหรับผู้ที่มีภาวะย่อยแลคโตสในนมผิดปกติ สาม ยาไซเมทิโคน เป็นยาที่ช่วยลดฟองแก๊สในระบบย่อยอาหาร สี่ ถ่านกำมะถันหรือชาโค อาจมีคุณสมบัติช่วยลดการเกิดแก๊สหรืออาการท้องอืด โดยจะไปจับกับของเหลวในลำไส้และลดแก๊ส ลดอาการท้องอืด ทั้งยังทำให้อุจจาระจับตัวเป็นเนื้อยิ่งขึ้นอีกด้วย ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ